มันมันก็เหมือนจงจงใจเหมือนกันที่พี่แบบจงใจปล่อยภาพนี้มาเพื่อให้เกิดกระแสและให้คนไปถกเถียงต่อ
อืม อืม อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้
อ่าพี่น้องที่ดูอยู่เห็นภาพสองภาพนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา play กลับให้ดูภาพเนี้ยที่ว่าเป็นเส้นเนี่ยดูโอ้โหเอาจริงมองปั๊บเนี่ยถ้าวาดเส้นเนี้ยแตงโมแน่นอนเลยเอาถูกไหมถูกไหมอ่ะไปดูที่ที่ภาพก่อนอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นแสงกระทบน้ำได้อาจจะบังเอิญอาจจะเป็นรูปร่างขึ้นมาเป็นเหมือนตัวคนจริงๆก็เป็นไปได้แต่ลองคิดดูแต่ถ้าภาพภาพนี้เป็นจริงถ้าภาพภาพนี้คือเหตุการณ์จริงเรือลำนี้คือเรือจริงๆที่แล่นผ่านแล้วมีห้าชีวิตที่รอดและเอาเรื่องทั้งหมดมาบอกเราซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดจริงหรือไม่จริงแล้วรูปรูปนี้ถ้ามันเป็นความจริงก็คือมีน้องแตงโมที่ตกเรือแล้วเป็นภาพนี้จริงๆแล้วเก็บมาได้จริงๆแล้วภาพไม่ได้ถูกเมคผมบอกเลยนี่คือนี่คือหลักฐานที่สำคัญมากผมอยากให้คุณไม่มองผ่านไปปอนครับผมขออนุญาตแล้วกันนะครับไหนๆละนี่คือภาพจากบนโซเชียลซูมให้พี่ดูหน่อยเนื่องจากน้องเป็น editor เอาวิดีโอตัวเนี้ย cap แล้วซูมให้พี่ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงผมจะไม่ make นะให้คุณดูให้ปอนย้อมสีเนี่ยเนี่ยเป็นความมืดเนี่ยปอนย้อมสีขาวเลยเอาให้มันแบบเอออ่ะมาดูนะฮะดูนะฮะเราจะย้อมภาพนะครับให้มันเป็นแบบสีแบบขาวดำ sepia นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวให้ปอน play นะให้ปอน play นะครับดูสินี่ย้อมย้อมสีภาพนะครับให้เห็นแค่แสงกับความมืด อ่ะปอนมา มาดูนะฮะ เรือขับไปนะ พอด มีอะไรบางอย่าง
อืม
มีอะไรบางอย่าง
ขยับอยู่
ขยับอยู่แน่นอนขยับอยู่แน่นอนกูสำหรับกูคือคนทำต้องเก่งมากถ้าทำให้แสงขยับหรืออะไรวัตถุอะไรจมน้ำได้อย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะเพลย์ต่อไป
เนี่ย
อ่ะอันนี้
อันนี้ชัดเลย
ชัดเลยได้ชัดเลย
อันนี้มีวัตถุที่ตกลงไปในน้ำและไม่ใช่วัตถุสีดำแน่นอนไม่ใช่วัตถุสีดำไม่ใช่คนใส่เสื้อดำแน่นอนมีอะไรบางอย่างที่สะท้อนแสงและกำลังจะตกน้ำแน่นอนเพลย์ไปฮะ โอ้โห
โหเนี่ยขยับมาดู
ขยับ
เอ้ยตายละ
เนี่ยขยับจริงนะพี่เนี่ย
อ่าดูนะคุณดูนะคุณดูนะคุณดูเอาเองนะ คุณดูเอาเองนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ไม่อยากจะคิด
อืม
เนี่ย
เนี่ยขยับ
อืม
นี่คือเราใช้นะครับโปรแกรมตัดต่อซูมวิดีโอตัวนี้ที่ได้มาเราเรียกปรับแสงให้มันไม่มีสีเลยให้เหลือความมืดกับสีขาวสีดำภาพที่คุณเห็นคุณเชื่อว่าเป็นอะไรคุณคิดแบบเราไหมแชร์มาแล้วคุณคิดว่าบทสรุปของเรื่องราวคดีนี้มึงคิดว่าไง
ขอไม่ไม่ไม่ชี้ชัดละ
ไม่ชี้ชัดนะครับไม่ชี้ชัดเพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
คิดว่าไง
สำหรับมุมผมว่ามันมันไม่น่าใช่อุบัติเหตุนะพี่ถ้าคนมันตกน้ำอ่ะอย่างน้อยอ่ะเวลาเรียกกับคนบนเรือต้องได้ยินนี่พี่
อ่า อืม อ่า
อ่ามันก็เลยมีพิรุธบางอย่างว่าเอ๊ะ
ภาพภาพนี้ในฐานะที่เราตัดต่อวิดีโออยู่กับพี่ยุงมามาใช่หรือไม่ใช่
อาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าถ้าเขาเมคได้ขนาดนี้นะพี่ไปออสการ์เหอะ
อืม บอกก่อนนะครับสิ่งที่ปอนพูดอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับนี่คือการสันนิษฐานจากประสบการณ์ของมันจากที่มันทำงานมานะครับอาจจะใช่ของมึงอะ
ครับ เห็นตรงกันกับปอนครับถ้าถ้าถ้าเมคคือเก่งมาก
ถ้าเมคเก่งมาก
คือมันเคลื่อนไหวแบบมันชัด
กล้องวงจรปิด
อืม
เมคมึงเก่งมากอ่ะตรงๆใจนึงก็เชื่อแต่ใจนึงไม่อยากให้เป็นแบบนี้เพราะถ้าเป็นแบบนี้คือทั้งหมดคือเรื่องโกหกหมดเลยมันคือการบีบคั้นและกึ่งกึ่งเราหวังจะไม่ให้เป็นอย่างที่สิ่งที่ผมคิดนะครับคุณคิดว่าสิ่งนี้คืออะไรแชร์มาครับ
ใช่ ครับ